สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาสิงห์และราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาว สำหรับครึ่งเดือนหลังกันยายน ก็ ถ้าใครยังไม่ทราบลัคนาราศีนะคะ เข้าไปที่ Facebook วันนี้มีเรื่องเล่าตามลิงก์ที่เราทิ้งไว้ให้ที่ใต้ชื่อช่องนะคะ ถ้าอ่านที่โพสต์ปักหมุดแล้วไม่เข้าใจ คอมเมนต์ทิ้งไว้ไม่ว่าจะที่ Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้นะ แล้วแอดมินจะเข้ามาตอบให้ค่ะ สำหรับชาวสิงห์นั้นคุณมีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะคะ ดาวอาทิตย์ของคุณช่วงครึ่งหลังมีการโยกย้าย ก็คือถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องเงินทองค่ะ เพราะว่าดาวอาทิตย์ของคุณนั้นจะย้ายไปสถิตที่ภพการเงินในวันที่ 17 กันยายน เรื่องเงินเรื่องทองในระยะนี้เจ้าชะตาจะค่อนข้างที่จะ หาได้หาเก่งนะคะ ที่ระมัดระวังก็คืออย่าเห็นแก่รายได้มากเกินไปจนขาดความใส่ใจในสิ่งสำคัญที่ตัวเองไม่ว่าจะเป็นการพักผ่อนของตัวเอง คนรอบข้าง เงินทองในระยะนี้เจ้าชะตาเป็นคนที่หามาได้ เรียกว่าหามาจากฝีมือน้ำพักน้ำแรงความสามารถและความฉลาดของคุณคนเดียวทีเดียวล่ะค่ะ ในส่วนของดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีซึ่งยังคงกลุ่มร่วมกันในเรือนธนูภพปุตตะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ เมื่อต้นเดือนที่แล้วว่าตรงนี้เป็นราชเกณฑ์ก็ส่งผลดีอย่างไรกับเจ้าชะตาใช่ไหมคะ คุณก็จะมีคนยอมรับนับถือในความสามารถ แต่ ตลอดเวลาที่ดาวสองดวงสถิตตรงนี้คุณจะมีความมุ่งมั่นเหมือนกับตั้งอกตั้งใจ วางโปรเจกต์วางโครงการอะไรบางอย่างเพื่อครอบครัวอย่างหนักแน่น เพราะว่าปุตตะเนี่ยหมายถึงบุตรบริวาร ปุตตะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เพียงแต่ว่าในระยะนี้นั้นอาจจะมีอะไรขลุกขลักให้ปวดหัวอยู่บ้างตามสไตล์ที่ว่ามีดาวเสาร์เข้ามากลุ่มร่วมด้วยคุณมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้านที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานหรือว่าการทำงานหรือว่าคนที่ทำงานด้วยในระยะนี้สำหรับใครที่เปลี่ยนงานย้ายงานตกงานรองานรอตำแหน่งช่วงเวลาเหล่านี้ก็เป็นช่วงเวลาอีกช่วงหนึ่งที่คุณจะได้รับข่าวดีซึ่งแน่นอนว่าตัวของสิงห์นั้นค่อนข้างจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานอยู่แล้วเพราะว่าดวงดาวค่อนข้างที่จะส่งผลดีต่อคุณค่ะเพียงแต่ว่าดาวพระเสาร์นั้นเป็นเจ้าเรือนอริกุมร่วมกับดาวพระพฤหัสบดีความสำเร็จของคุณนั้นมาคู่กับอะไรรู้ไหมคะมาคู่กับศัตรูมาคู่กับความวุ่นวายมาคู่กับความวุ่นวายความเจ็บป่วยความกังวลความคิดมากอุปสรรคทั้งหลายนั่นเอง ก็เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เราเรียกกันว่า <coughs> เป็นดวงพินทุบาท ซึ่งจะเกิดกับคนวันไหนหนักที่สุดคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ ส่วนวันอื่นๆนั้นก็รอดพ้นไปได้อย่างหวุดหวิด หรือถ้าเกิดก็เกิดน้อย ดังนั้น คนวันเสาร์ต้องระมัดระวังกันไปยาวๆ ส่วนคนวันอื่นก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ค่ะ ไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นแหละนะคะ ที่ดาวเสาร์ย้ายไปก็ระมัดระวังความเจ็บป่วยของคนไข้บุตรหลานหรือแม้แต่บริวารสี่ขาของคุณ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันที่ว่าอาจจะพากันไปท่องเที่ยวที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ไปที่ดาวพุธกันบ้าง ดาวพุธของชาวสิงห์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและเจ้าเรือนการเงิน คือสิงห์นี่เกิดมาค่อนข้างที่จะมีโชคชะตาเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภและการเงินเสมอ คือว่าดาวเจ้าเรือนเกษตรสองเรือนของคุณไม่ขัดกันเลย มีโชคลาภและมีการเงินก็มักจะมาพร้อมๆกัน ก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ วันที่ 19 เนี่ยเขาก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุลภพสหัชชะ เรื่องการติดต่องาน การดีลงาน การคุยงาน ล้วนแต่ประสบความสำเร็จ มีโชค มีลาภ มีชัยชนะ มีเงินทองเข้ามา ทีนี้ถ้าสังเกตให้ดี มันสามารถที่จะดีกว่านี้ไปได้อีกค่ะ เพราะว่าดาว3ดวงนั้นเรียงกันให้สังเกตตามที่แอดมินบอกนะคะ คือว่าดาวศุกร์ ดาวพระอาทิตย์ และดาวพฤหัสที่อยู่ในภพตนุกดุมภะและสหัชชะเนี่ยเขาสลับเรือนกันอยู่ คือเป็นเกษตรสลับเรือน หรือเราเรียกว่าดาวมหาปริวัติเกษตรในกรณีที่มีดาวสลับเรือนกันเกิน3ดวง ถามว่าเมื่อดาวเป็นอย่างนี้เป็นอย่างไร ก็ตนุก็คือตัวเองกดุมภะก็การเงินสหัชชะก็เพื่อนฝูงการติดต่อสื่อสารการดีลงานการประมูลงานทั้ง3กรณีนี้มันจะหมุนเวียนเปลี่ยนไป มันจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลง มันจะพบกับความสำเร็จที่ยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าดาวแต่ละดวงนั้น เป็นตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะ ก็แปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จที่มากขึ้นมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจ้าชะตาก็ต้องมีความสมดุลระหว่างการทำงานหาเงิน แล้วก็สุขภาพของตัวเอง แล้วก็การดูแลครอบครัว ต้อง balance ชีวิตให้ดีนะคะ เพราะบางแง่มุมการเป็นคนที่ระยะนี้คิดถึงแต่เรื่องเงิน คิดถึงแต่เรื่องรายได้ ก็จะทำให้คุณกลายเป็นคนแข็งกระด้างขัด ความละเอียดอ่อนใส่ใจสิ่งรอบข้างและคนรอบข้างไปได้ค่ะ ในส่วนของดาวเกต <coughs> ที่ย้ายมาสถิตอยู่ในภพอรินะคะ ทำนายได้อย่างนี้ค่ะว่าในระยะนี้คุณจะสามารถ เป็นหนี้ได้เป็นอย่างมาก เจ้าชะตาบอกอะไร อะไรคือความสามารถ ก็คือเครดิตอ่ะ คุณจะมีเครดิตในการเป็นหนี้ได้อย่างเป็นมากๆ และในดวงชะตานี่หมายถึงว่ามันเป็นล้านล้านอ่ะ เป็นจำนวนหลายๆล้านโดยที่คุณมีแค่ความสามารถและบางคนแทบจะไม่มีหลักทรัพย์อะไรค้ำประกันเลย ก็มีสถิติมาแล้วว่า ทำได้ ดาวเกตในภพนี้เป็นดาวหาเจ้าหนี้เก่ง หาคนให้หยิบยืมเก่ง หาคนมาช่วยลงทุนเก่ง เหมือนกับว่าคุณมีอะไรบางอย่างในตัวที่คุณไปพูดแล้วเขาไว้วางใจคุณแล้วก็ให้เขาหยิบยืม แต่ก็นั่นแหละนะคะ การหยิบยืมกัน การให้ยืมกัน ถ้าเป็นธนาคารกับเรา ก็จะมีผลประโยชน์ผลตอบแทนส่งกลับไปอย่างธนาคาร แต่ถ้าเป็นคนคุ้นเคยหรือว่าคนที่เรารู้จักแล้วเขาให้ยืมแบบนี้ อันนี้คือถือเป็นบุญคุณต่อกัน ซึ่งมันจะติดค้างกันไป ซึ่งคุณจะต้องตอบแทนให้เกลี้ยง คุณถึงจะมีดวงแล้วก็มีบุญหรือว่ามีอะไรที่ส่งผลให้คุณก้าวหน้าต่อไป ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดมินมองว่าหากคนในดวงชะตาราศีสิงห์ระยะนี้จะไปหยิบยืมใคร น่าจะเป็นการเอาไปลงทุนต่อทุน หรือว่าทำอะไรแบบว่า มีคนมาอยากร่วมลงทุนกับคุณ แล้วคนเขาก็เห็นแล้วว่าโปรเจกต์นี้โครงการนี้ของคุณนั้นน่าเชื่อถือ น่าขยับขยาย น่าสนับสนุน น่าต่อยอด มันมักจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง 5 กับ 7 เป็นคู่เปลี่ยนแปลง คุณมีสิทธิ์ที่จะกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถในระยะนี้และผ่านอย่างแน่นอน สำหรับดาวราหูที่ย้ายเข้ามาในดวงชะตาของคุณที่ภพกัมมะเมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมานะคะ เป็นไปได้ว่าในระยะที่ดาวราหูสถิตอยู่ตรงนี้ปีครึ่ง คู่ครองของคุณค่อนข้างที่จะบ้างาน ขยันทำงานและเข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาร่วมกัน หรือว่าทำอะไรบางอย่างร่วมกัน อันนี้ในความหมายที่ดาวเจ้าเรือนราหู เป็นดาวเจ้าเรือนความรัก เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ ในส่วนของความหมายที่เป็นดาวราหูเองนั้น มันมีทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเข้าสู่ภพกรรมะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องดีนั้นมาเยอะกว่าเรื่องร้ายมาก เพราะว่าในช่วงกลางเดือนหลังจากที่ราหูเข้าสถิตที่ภพกรรมะ ตัวเจ้าเรือนกรรมะเนี่ยเขาไปสถิตอยู่ในภพวินาศ เป็นไปได้ว่าเจ้าชะตาอาจจะมีเรื่องฟ้องร้องขึ้นโรงขึ้นศาล เรื่องปวดหัวเรื่องวุ่นวายในระยะนี้เข้ามาให้รู้สึกวิตกกังวล แต่พอหลังวันที่ 28 ไปบอกเลยว่าเจ้าชะตาชนะกินเรียบบนกระดานด้วยตัวของตัวเองทั้งสิ้น มีแนวโน้มเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินอย่างที่แอดมินบอกไปก็เรื่องซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ย เพราะดาวแต่ละดวงของสิงห์นั้นออกมาในแนวทางที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนทั้งนั้น แต่อย่างไรก็ตามสิงห์ยังคงต้องลดทอนความมั่นใจของตัวเองหรือว่ากลับมาคิดซ้ำในเรื่องบางเรื่องนะคะ เพราะว่าราหูเข้ามาอยู่ในภพชะตานี้ ในภพเรือนนี้ คุณจะค่อนข้างมั่นใจตัวเองเป็นอย่างมาก หรือเรียกว่าดื้อ แต่ดื้อแบบคนมีดีไง ทีนี้ก็ต้องเพลาๆลงบ้างแล้วค่อยๆคิด ค่อยๆพิจารณา ค่อยๆทำไป คุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วในดาวที่มีลักษณะอย่างนี้อยู่ในดวงชะตาคุณนะคะ ส่วนเรื่องการทำงาน เมื่อดาวราหูสถิตอยู่อย่างนี้ บุคลิกลักษณะของคุณมันจะออกมาในแนวที่ ดาวราหูส่องประกายมาบอกเลยว่า ลักษณะที่คุณจะเป็นคือ คุณจะเป็นผู้นำเป็นนักบริหาร เป็นคนคิดค้นวิธีการ เป็นผู้ตรวจสอบหรือผู้ติดตามงาน คือถ้าเป็นผู้บริหารคุณก็จะเป็นผู้บริหารที่ก้าวหน้ากว่าใครในรุ่นเดียวกัน คือคุณจะไม่ต้องไปทำงานในรายละเอียดยิบย่อยอ่ะ แล้วก็มันจะมีลักษณะของการมีอำนาจแบบแปลกๆในตัวคุณในระยะที่ดาวราหูกุมอยู่ตรงนี้ปีครึ่งด้วยค่ะ สรุปรวมแล้วในช่วงครึ่งเดือนหลังโชคชะตาชีวิตของคุณค่อนข้างดี โดยเฉพาะเรื่องของเงินทอง ส่วนเรื่องการงานอาจจะมีปัญหาบ้างในช่วงกลางเดือนถึงวันที่ 28 ต้องระมัดระวังเรื่องคดีความ มีแนวโน้มเรื่องบ้านเรื่องที่ดินเรื่องทรัพย์สิน แล้วก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพความเครียดวิตกกังวลคิดมากหมกมุ่นแต่เรื่องของการหารายได้จนอาจจะเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาได้ ดังนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ แอดมินขอเป็นกำลังใจให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจในสิ่งที่ตั้งหวัง พบแต่ความดีแล้วก็ห่างไกลความทุกข์ ชอบคลิปนี้แชร์คลิปนี้ให้แอดมินด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ